สวัสดีครับวันอังคารวันนี้ช่างรักก็จะมาส่งงาน ก็วันนี้ก็ส่งได้อยู่ประมาณ 5 ชุดครับ ก็จะไล่ให้ดูว่ามีของใครบ้าง แล้วก็ ที่เหลือก็ ทำตามคิวทำออเดอร์ตามออเดอร์ที่สั่งไว้ฮะ มันไม่ทันจริงๆก็ผัดไปพรุ่งนี้ ตามคิวที่แม่บ้านเขาทักไปฮะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวไล่ให้ดูก็มีวันนี้ก็ได้ส่งพร้อมยิงอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเป็นรางสี่เหลี่ยม ปีกค้างคาว นี้ก็ส่งไปให้พี่ สังคมลาดมีวันนี้ไปชลบุรีฮะ ตัวนี้จะเป็นพร้อมยิง ปีกค้างคาวราง130ตัวนี้ก็จะเป็นชุด รางเหลี่ยม เป็นปีก roller 45 เซนค้างคาวนอก roller ในตัวนี้ก็ ซื้อลูกดอกซื้อสาย PE ซื้อ เชือกเพิ่ม ตัวนี้ก็จะไปของพี่วันลบพวงแก้วอันนี้ไปพระนครศรีอยุธยาฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นชุด รางเหลี่ยมปีกค้างคาว แล้วก็มีแว่นตาแล้วก็มีชุดท่อเพิ่ม อันนี้ก็ของพี่อนุสรณ์นะฮะตัวนี้จะไป กระบี่ลงใต้ฮะ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น รางกลมตัวนี้จะยาวอยู่140อันนี้จะลงไปที่กาญจนบุรีฮะไปท่ามะกาที่ของคุณนครแข็งขันอันนี้ก็จะเป็นปีกค้างคาว40เซนระยะชักตัวนี้อยู่ที่75ราง140นี่ก็ส่งได้แค่นี้นะวันอังคารนะส่วนที่เหลือก็ทำทยอยส่งให้ตามคิวที่ได้รับมาแม่บ้านก็จะทักไปว่า เป็นของใครมั่งส่วน ลำคอตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่นะฮะ ลายจัดๆเป็นรางเหลี่ยม เป็นปีกค้างคาว40เซน เป็นชุดพร้อมยิง ก็จะมียาง2ชุดลูก4ลูกสาย PE ให้1ชุด โอเคฮะก็ ให้ดูประมาณนี้ฮะได้ส่งงานวันนี้วันอังคารนะครับขอบคุณครับ